สีแดงว่ะ
ว้าว ว้าว
เย้ทุกคนตอนนี้ NAON อยู่บนมันชื่ออะไร WindSeeker อยากถ่ายให้ให้ถ่ายให้ปอได้ไหม
ไม่ต้องถ่าย
นี่นี่คือเป็นวิวรอบทั้งหมดของเวอร์จิเนียเลยนะแกถ่ายเครื่อ่งดิโอ้ยเจ๋งอ่ะ
เย โอ้
เย้
ว้าว
นี่เราจะได้เห็นวิวรอบสวนสนุกเลยนะทุกคน
โอ้
เฮ้ยหนาวมากขอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่หนาวที่สุดที่เคยมาในชีวิตแล้ววันนี้แบบผ้าใส่ขาสั้นขึ้นมาแต่ปอแต่งตัวครบ
<laughs> ขาสั่น
ปอครบ
ขาสั่น
นู่นอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นสีแดงอันนู้น
โอ้ น่ากลัวมาก
ดูข้างล่างนี่ถ่ายลงไปดิให้ลงตกนะ
ไม่ตกหรอกว่าเหรอ
เฮ้ย
เย็ดโอ้ย
โหถ่ายให้
อ่ะ
ไม่หนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนาวโอ้ย
เย็น
โอ้ยมึงมันแอบแล้ว
โอ้ ยังสูง
เฮ้ยมันแอบแล้ว
สูงมากครับ
หนาวมาก
ไม่มีความน่ากลัวเลยสักนิด
มันมันไม่ได้หนาวขึ้นมันหนาว
หนาวมือแข็งเลย
หนาว แข็งเลย
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โห
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ไม่แม่ตามอย่างเนี้ย
กูไม่ไหวแล้ว